มันมีโผด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
ไม่พี่โผไง
อ๋อ
ไม่พี่โผ เออ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า
หงเสนคลุกฝุ่น
หงเสนคลุกฝุ่นครับ
หงเสนคลุกฝุ่น
บอกเลยว่า บุ๊ก
ชื่อเรื่องว่าอะไรก่อน
โอ้หงเสนคลุกฝุ่นครับ
อะไรนะเอาใหม่ขออีกรอบ
หงเสนคลุกฝุ่นครับ
อ่า
Lover and Gangster
โอเค ถือว่าทำได้ดีครับ
อ่ะเริ่มจากอ่ะฝั่ง
ครับดึงอะไรของเรา
เล่นเป็นหงเสนนั่นเองนะครับผมในเรื่องเป็นนักเลงจากหัวหน้าแก๊งฝั่งธนครับ
หรอ ครับ
อ่ะพี่บุ๊กพี่บุ๊กเล่นเป็น
ผมเป็นยงครับเป็นหัวหน้าแก๊งฝั่งกรุงเทพครับ
น้อง
อ๋อ
<laughs> เป็นหัวหน้าแก๊งแล้ว
น้องอะไรอ่ะ
น้องอีก
ก็น้องไงก็ฝั่งกรุงเทพกับฝั่งนนท์ไง
อ่าแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับ
ใช่ปะ
ครับผมเป็นหัวหน้าแก๊งครับผมชื่อเสงครับได้ครับ
ถามถามพี่เกรซดีกว่าครับ
ครับผมผมเป็นใครสักคนครับชื่อโซ่ครับ
ครับ เอ
เออ
เออเฮ้ยเฮ้ยเขาตอบดี
อ เป็นคุณเป็นลูกน้องแก๊งผมคุณเป็นลูกน้องแก๊งผม
ก็ได้ครับ
ได้ครับได้
เป็นลูกน้องก็ได้ครับ
เรื่องนี้มันยังไงถ้าฟังชื่อเรื่องมันต้องมีการต่อยกันมีการบู๊กันเนอะ
มีทุกอย่างครับเรื่องนี้มีแต่คนอยากเล่นมากแต่ว่าพวกเราได้เล่น
อืม อืม
ทำไม
แกแกได้ถามคนอื่นเขาหรือยัง
ทำไมทำไมก็ถึงอยากเล่นเพราะอะไร
มันมีแต่อะไรที่แบบเด็กผู้ชายอยากเล่น
ใช้กำลังอย่างนี้เหรอ
อ่า
ใช้กำลังใช้กำลัง แต่คือพวกเราเนี่ยจริงไม่ไหวแล้วนะ อะไรหายาก อันเป็นเรานะ
ไม่แต่เราฟิตแล้วไง
อ๋อ
อ่ะเราบอกคนที่เขาไม่ได้เล่นว่ายังไง อยากบอกอะไรคนที่เขาไม่ได้เล่นเรื่องนี้
อะไรฮะ
เขาว่าไงเออขิงเขาว่าไง
เสียใจด้วยนะหนูบทนักเรียนอ่ะหลุดจากพวกพี่มานานแล้วลูก
เออ
แล้วถ้าแล้วพี่ถ้าย้อนวัยกลับไปในเรื่องต้องใส่ชุดนักเรียนขาสั้นได้ไหม
โหเด็กโคงเลยฮะเนี่ย
อ่ะแต่ละคน character เป็นยังไงบ้างความยากของมัน
ครับผม
อ่ะฟอสฟอสก่อน
เป็น feel แบบของผมจะเป็นพูดน้อย
อือหือ
ต่อยหนักแล้วก็มีเหตุผล อย่างตัวพี่เกสนี่ก็จะเป็นแบบบ้า
อืม
ใจร้อน แค้นแค้นแค้น
ครับ
ไม่มีค้าขาแล้ว
ไม่ไม่มีค้าขาแล้วครับมีแต่แบบมี
ว้ากว้าก
ควักควักมีแต่ว้าออกไปครับ
ช้างกูอยู่ไหนอย่างนี้
อ่าไม่ไม่ใช่อาจจะคนละเรื่องเออคนละเรื่องเราเออเราไปได้เหมือนกันนะ
แต่ยืนยันว่าบุ๊กเล่นเรื่องนี้นะลูก
ยืนยันครับทำไมอะครับ
เออพี่รู้สึกเออบุ๊กเออบุ๊กดูเหมือนไม่ได้เล่นเรื่องนี้ช้างอยู่ไหนเมื่อกี้เออ
อ๋อแซวแซวแซว
เอาอย่างพี่เกตคือมันต้องวากไงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นภาพนั้น
เออเรื่องนี้ผมว่าค่อนข้างจะแตกต่างจากเรื่องอื่นๆครับบทเรื่องอื่นจะเป็นแบบนุ่มอบอุ่นค้าขาใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบหนุ่มแบบ
หนูคะหนูขา
นักเลงใช่ครับเป็นนักเลงที่แบบ
สงสารพี่เกดอะ
<laughs> กูช็อตเลยตอนเนี้ย
แต่สนุกอะ อยู่กองพี่เกดคือตัวโดน
<laughs>
เอาเหรอ
อ่าโหตัวโดนใช่
ปกติถ้ากองอื่นบุ๊กจะเป็นตัวโดนแต่กองนี้พี่เกรซเป็นตัวโดน
อ่ะ อ๋อมีหน้าบุ๊กดูเข้มดูแบบคึกเขิมตลอด
มันปักธงแล้วมันปักธงแล้วค่ะ
เดี๋ยวบุ๊กหาพี่เตมาเป็นเป็นพรรคพวก
อ๋อ
ใช่พี่เกรซตัวโดน
ครับไอ้เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะครับ
หมายถึงว่าเราต้องแบบวากต้องแบบใช้กำลังนู่นนี่นั่น
อ่าเป็นใช้กำลังเป็นคนแบบมุทะลุใจร้อนนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้เข้ามาคุณโซ่เข้ามาที่จะคอยแบบคอยเบรก
มุทะลุใจร้อน
คอยเบรกอารมณ์เขา
ครับ
เขาชอบแบบว่าทำอะไรไม่คิดเราก็จะแบบเป็นคนคิดมากกว่าทำแล้วคอยแบบเบรกเบรกเขาอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
อือหือ
ไปเบรกคาลมไปเจอคาลมไปต่อด้วยกันเลย
อะไรนะ
อ๋อ
พูดอะไรวะ
<laughs> ผมไม่เคยสัมภาษณ์กับคุณครั้งแรกอ่ะ คุณแม่งได้วะ
คารมกันต่อ
อ่า
เป็นไงอ่ะแล้วบุ๊กอะเล่นเป็น character เรา
ครับบุ๊กไปเล่นเป็นยงครับผมก็
ครับ
พี่ตาปะกินบุ๊ก
อ๋อ
หมายถึงบุ๊ก character บุ๊กลูก
อ๋อคาคาคาเอ้ย character บุ๊กก็เป็น feel แบบว่าไปใช้สมองเหมือนกันครับก็คือจะเป็น feel เป็นนักเลงที่เก่งนะ
นี่ใช้แล้วนะ
พี่เกสหมายความว่ายังไง
ฟอนไม่ support คู่เลยอ่ะ
อ่า
เมื่อกี้ใช้สมองแล้วฟอนนั่ง
เฮ้ยทำหน้าไงเนี่ย
เออ
เอา character เออ
อะไรไหมเขาแล้วเขาพอเราได้พอได้
เออ
cast แล้วเขาไงเขาทำได้มาใช้สมองหมายถึงว่าในเรื่อง
ไม่คือตัวผมมันจะเป็นเหมือนนักเลงคือเก่งนะหมายถึงเราจับมีดผาอะไรเป็นหมด
เก่งเลย
อ่าอ่า
ปืนเปินเป็นหมดแต่ว่าเราอ่ะจะไม่ใช้เพราะเรารู้สึกว่าความสงบสงบสุขมันดีกว่า
อือหือ อืม
อ่า
เออ
เราก็จะคอยคอยเบรกเบรกเขาอะไรเงี้ยหรือว่าเบรกเบรกฝั่งนี้ด้วยเพราะว่าเขาเป็นพี่ชายเรา
อ่าฮะ ครับ
เป็นน้องเป็นน้อง
อืม
ใช่เขาจะตีกัน
ครับ
ใช่
เก่ง
ถูกไหม
ดี
ใช่ใช่
ดีนะสคริปต์อยู่ข้างล่าง
รู้สึกไงรู้สึกไงว่าที่การรวมตัวกันสี่คนมัน
ครับ
มันดูเป็นปรากฏการณ์เพราะดูแต่ละคนก็คือ
ตอน ตอนนี้ไม่รู้จะสงสารใครก่อน
ครับ
ครับ
เออ
คิดว่าบุ๊กว่าสี่คนนี้ใครน่าสงสาร
ทำไมอ่ะ สงสารตัวเอง
สงสัยกันเหรอ
สงสาร สงสารสงสารกูค่ะ
อ๋อ
มึงแกล้งกูทั้งวันเลยค่ะไปถ่ายอ่ะ
ทำไมอ่ะพี่เกต
ผมผมไม่ได้นั่งพักเลยไอ้เนี่ยคือเขาจะแยกกองสองกองใช่ไหมแต่พอมันว่างปุ๊บมันมากวนผมละ
พี่เกตเป็นไงบอก
ก็พี่เกดน่ารักพี่เกดน่ารัก
มันมาแกล้งผมละ อืม
แหมเราแกล้งเขาแล้วตบท้ายด้วยนะ
พี่เกตเคยได้ยินเกียรติศัพท์เขาไหม
ผมไม่ ได้ยินไม่ไม่เท่าไหร่แต่โดนเองเนี่ยผมค่อนข้างค่อนข้างหนักเลยล่ะใช่ครับหลังผมเวอะหมดแล้วตอนเนี้ย
ถอนใจเหรอ เออมีอะไรปรึกษาพี่ฟอร์มไหมว่าเออถ้าจะต้องเจอบุ๊กมันจะต้องยังไงรับมือยังไง
ต้องทำยังไงไหมครับฟอส
นะ
รับมือกับคนนี้
เอาแบบไหนพี่
เอ้ยไอ้บ้าเออ
อะไรวะเนี่ย
เออ
เอาใบใบ
เอาไปเป็นไงบ้าง
ฮะ
ใบใบยังอยู่ไหมลูก
เออไปเป็นไงได้เล่นมา
ว่าไม่แค่นั่งฟังเขาคุยกันไปก็เพลินแล้วครับ
เออ
เออมีรับน้องไหม
ครับ
อ่ะบุ๊กยังไง
ยัง
มีนัดกินข้าวมีนัดมี
ไบร์ทยังนิ่งๆอยู่อะยังไม่ค่อย
เดี๋ยวนะกินข้าวกันครับ
มีนัดกินข้าว
อะไรกิน
อ่
กันอยู่
ข้าว
า
ไป feel แบบละลายพฤติกรรม
เอา ทำไมเราไม่รู้จักรับน้องอะ
ฮะไบร์ทยังนิ่งๆเรายังกลัวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอละละลาย
ตอน
เดี๋ยวรอสนิทก่อนเดี๋ยวรอสนิทก่อน
ไอซ์ เออใช่
อันนี้ต้องสนิทเลยเดี๋ยวกล้าเล่น
ทำไมอะทำไมถึงกลัวเขาอะ
อ่า
ไม่ตอนตอนตอนถ่ายไปไปหลับครับ
เขา
เพราะว่าพอพักกองไปก็หลับ
เออคือ
เขาก็เลยเราโบก็เลยไปไปไปแกล้งพี่เกรซแทน
มันหลับตลอดเลย
ใช่
คือผมว่ามันมันไปไม่ถึงไบค์ครับเพราะว่าบางทีผมมานั่งอยู่ข้างไบค์แล้วพอไบค์อยู่ข้างๆอ่ะมันยังไม่ทันเล่นไปถึงไบค์มันเล่นผมจนสนุกแล้วมันพอใจแล้ว
อ่า
อ๋อก็คือเป็นตัวโดนแล้วก็ตัวขวางไว้ด้วย
มันก็เดินไปแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
พอดี
อ่าใช่
คือไบร์ทคือไบร์ทเนี่ยรุ่นเดียวกับบุ๊กนะครับแต่ว่าเขาหน้าเคารพ
อ้าวแล้วพี่เกดอะ
เอ้า แล้วกูแก่กว่ามึง
อ้าวพี่เกตนะ
ไม่ในเรื่องถามว่ามันบูแค่ไหนมันจะต้องเตะต่อยแค่ไหน
มีหมดเลยครับมีสนับมีมีดมีปืนมีบุหรี่ มีรถถังมีเครื่องบิน
เฮ้ย
รถถังยางอันนี้ยาง
เอ้ยไม่มีไม่มี
ระเบิด
อันนี้ยัง
ไม่มี อะไรเยอะเกิน
เออ
ปฏิวัติไงยุคปฏิวัติ
อ่า
อ๋อ
จริงเหรอตอนถ่ายมีจริงเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ได้
พูดไปก่อน
ได้
อ่า ไม่แล้วมันต้องไปเพิ่ม skill ตรงไหนอย่างฟอสออกกำลังกายเราก็จะได้แล้วคนอื่นต้องยังไงพี่เกณฑ์ออกกำลังกาย ไบค์ก็ออกมันต้องยังไง
skill ผมว่าน่าจะเป็น skill action
ครับ
เฉียดเฉียดนะพี่ ไม่เอาจริงนะ
เออ
อะไรอย่างงี้
เออ
โดนจริงยาวเลยนะ พักกองยาวนะ
อ๋อมันมีดไงมีดมันจะ
เออ อ่าใช่ใช่
จริง
ถ้าจริงปุ๊บแล้วไปเลยนะ
ใช่ นี่มันแข็งนี่มันแข็งค่ะใช่
เอออ่ะแล้วของพี่บุ๊กต้องไปเพิ่มตรงไหนไหมนอกจาก
น่าจะ action แหละครับใช่เดี๋ยวเขาน่าจะมีส่งเวิร์กชงเวิร์กช็อปอะไรแต่ว่าเอาจริงๆตัวละครบุ๊กไม่ค่อย action เท่าไหร่ ใช่
มันต้องทำหน้าให้เป็นนักเลงยังไงบ้างหมายถึงต้องทำหน้าแบบ
เนี่ยหาอยู่เหมือนกันคือเขาบอกว่าต้องเป็นนักเรียนนักเลงกวนๆอะไรเงี้ยเราก็แบบคิดออกแค่แบบ
เออ
อ่ะลองลองลองทำสิลองทำสิลองทำสิ
แบลเชียแบลเชีย
ไม่ได้หรอ
กลัวกันหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวขอขอไปคิดก่อนเดี๋ยวขอไปคิด
ความเป็นนักเลงของเธออยู่ตรงไหน
เออ อ่ะพี่เกสอนสอนสอนพี่บุ๊กดิน้องบุ๊กสอนน้องบุ๊กทำเป็นนักเลง
ความเป็นนักเลงกวน
ก่อนไปเล่นเป็นคนดีก่อนนะลูก <laughs> ไม่วันนี้ในเรื่องในเรื่องผมเป็นพี่ไงผมเป็นพี่ผมต้องสอนน้องเพราะต้องเป็นคนดีนะจะอยู่แก๊งไหนอ่ะต้องดูแลเขาให้ดีเออกับ
โอ้โห อ๋อ อ๋อ อ่า อ่า ได้ครับพี่ ได้พี่ชายก็ก่อนจะส่องน้องก็ทำตัวให้ดีก่อนนะครับ เราเล่น
ครับครับ
ดูฟอสสบายในเรื่องนี้ไม่ต้องมาแบบว่า
ครับ
ต่อปากต่อคำ
ทุกเรื่องเป็นตัวดู
อ่า
ผมเป็นตัวดูทุกเรื่องเลย
เอออ่ะแล้วของ
ครับผม
พี่ไบร์ทกับพี่เกสอะมันต้องบูแค่ไหน
ผมว่าบูค่อนข้างเยอะครับเพราะว่านอกจากที่นอกจากเข้ากับฟอร์แล้วมันต้องมีเข้ากับน้องม่อนด้วยนะครับที่
ใช่
อืม
จะตีรันฟันแทงกันไม่ใช่แค่มีดอย่างเดียวไม้ด้วย
หมัด
ไม้
ปืนด้วย
มีโคมแฝกด้วย
ใช่
ใช่
ใช่เตะต่อยอะไรเยอะแยะมากมายที่โคแฝกมีจริง
จริง
มีไอ้นี่ด้วยไอ้ไอ้ของเส้าหลิงที่เป็นเหมือนไม้ที่มัน
อ๋อ
อ๋อมีเป็นโซ่
มีโซ่อะ
ๆพี่พี่ฟอร์รู้ป่ะพี่เขากระซิบว่าอะไรเมื่อกี้ว่าพี่ฟอร์เชื่อได้ไหม
ด้วย
<laughs> ตอนนี้ความน่าเชื่อถือของเธออะ
ฟอส
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้มีจริงครับ
อันนี้จริงมีนี้มีจริงอันนี้ฟอสเชื่อได้จริงเพราะว่าทั้งวันถ่ายผมไม่รู้ว่าบทฟอสจำได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่บอสฟอสพูดทั้งวันคือเรื่องนี้แม่งมันว่ะพี่แม่งมันว่ะมัน
<laughs> จริงจริง
ผมชอบผมโคตรชอบเรื่องนี้เลยว่ะ
มันเอาทั้งหมดมาลงในเรื่องนี้เหรอ
อืมมันมันพูดทั้งวันเลยจนผมไม่รู้แล้วว่าแบบอันนี้อันนี้อันนี้แล้วบทบทฟอสมีไหมนะบทบทพูดพูดอยู่คำเดียวเลย
ว่ามันเรื่องนี้มันแน่ๆครับมันเรื่องนี้มัน
ครับ
อ่ะแล้วของไบร์ทจากใจยังไงบ้าง
จากใจตอนเนี้ย
ครับผม ไว้กำลังซึมซับพฤติกรรมอยู่ครับแล้วก็
อ๋อ
กำลังแบบว่าเรียน
แอบน่ากลัวนะ
ครับ
รู้เรียนรู้แต่จริงๆในเรื่องไปคิดว่าทุกคนน่าจะต้องไปเรียนเรื่องพวกคิวมาเพราะว่าทุกคนก็แบบจะเต็ม
เรียนรู้เรียนรู้
คิว
ใส่เต็มมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างที่ฟอสบอกไปถ้าเกิดพลาดมามันก็น่าจะต้องพักกองทุกคนก็เลยน่าจะต้อง เพราะทุกคนใส่เต็มจริงๆไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่เราสี่คนแบบตัวอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ครับก็ต้อง
ครับ ครับ
แสดงว่าเรื่องนี้ไม่มีวันปิดกล้อง
ไปเรียน
เพราะพักกอง
ปิดเถอะ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
วันนี้พี่พี่แช่งกันมาคะเนี่ย
อย่าพูด
ไม่ก็เห็นพูดมาเหมือนเหมือนให้เตรียมเตรียมไว้อะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ เฮ้ยบุ๊กถอดตัวทันไหมครับ
ไม่เพราะทุกคนใส่เต็มไงทุกคนใส่เต็ม
อ่า
แต่เรื่องนี้เขาเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แบบเมกะโปรเจกต์เขาบอกมาแล้วว่าเรื่องนี้
ใช่
เออ
จัดเต็ม
เออ
เพราะส่วนใหญ่ซีรีส์
ค่ารักษา
จี เอ็ม เอ็ม ที มันจะแบบ
เต็มวงเงินประกันเหรอ
อย่ามันเป็นลางไม่ดีพี่เกส
คิดว่าค่ารักษา คิดคิดว่าค่ารักษาจะหมดไปกับใคร
ฮะ
ไม่หมด
พี่เกรซก่อนเลยเพราะบุ๊กเล่นจริงแล้วโดนจริง เมื่อกี้โมโห
ความในใจแล้วความในใจแล้ว
โบอุ้ยพี่เกรซขอโทษครับ
แต่เขาเป็นพี่เราแต่เขาเป็นพี่เรานะ
แต่ว่าเลือดอาบเลย
พี่มึง มึงน้องกูอย่าอยู่หน่อย
พี่น้องเตียน
ครับ
เออไม่คิดจะห้ามเลยเหรอ
เพราะ เพราะว่าพี่แบบว่าห้ามไม่ให้รักกับผู้ชายอีกแก
อ่า
อ่า นี่เขาแบบหนีตามผู้ชาย
เราหลงหลงคารม
อ๋อเหรอ
หลงคารมผู้ชายใช่
อยู่กับพี่ก็อย่างนี้แหละน้อง
เออ
ดูพี่ฟอร์ดอิน character เลย
อินมาก
ชอบ
อินมาก
ฟอสอินมาก
มาก
จะงอยผมนี่ต้องแหลมเปียบอย่างนี้ ไม่ได้เลย
เหมือนคุณทีว่าบิดไปบิดไป
จับทั้งวัน
สนุกเรื่องนี้สนุกสนุกจริง
ครับ
นี่คือละครบู๊จริงๆเนาะ action จริงๆเนาะ
action ครับ action
ไอ้ที่พูดมาเนี่ยเนาะทั้งหมด
ใช่ถึงจะดูติดเล่นแต่จริงๆแล้วมัน action จริงๆครับ
เอาเหรอนึกว่า
ใช่
comedy
ใช่
เออเนี่ยตลอดมาคือแบบ
เอ่อถ้าเชื่อฟอสก็อาจจะเป็น comedy เออแต่ว่าไปดู trailer ได้ครับมัน action จริง
มันมาก มีมัดมีดแทงกันด้วยนะ
นี่ก็เกี่ยวกับอาวุธตลอด
มันชอบจริงผมบอกแล้วมันชอบมาก
บ้าพลังอ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วไปก็มาใหม่เป็นน้องใหม่เราทั้งสามคนมาก่อนเราอยากจะมีแนะนำอะไรหรือว่าให้ไบร์ทเลือกไปในทิศทางไหน
ครับผม
โอ้ย
แต่ละรุ่นพี่เพราะว่าสามคนคือคนละ character
น้อง
ๆใช่
อ่า
ปอนครับ
อ่ะเริ่มจากใครก่อน
อ่ะพี่ฟอสถ้าจะนำรับน้องว่าเอออยากเอาใครเป็นตัวอย่างใน
ในกองนี้
หรือใน จี เอ็ม ที วี ก็ได้
ตัวอย่าง
นะ สุภาษิตว่าไงวะ
<laughs> อุปทานสุภาษิตแล้ว
เข้าเมืองตาหลิวหรือเปล่า
เข้าเมืองตาเหลียวต้องเหลียวตาตามอ่า
อ่า
เราต้องหลิวตาตามใครบอกไปไป
เด็ก
นะ มึงอยากเป็นตัวโดนหรืออยากเป็นตัวตัวเล่น
ดี
เออ
ทำไมตัวโดนยิ้มอ่ะ
บุ๊กเคยเป็นตัวโดนมาก่อนเข้าใจ
ใช่อ่ะทุกวันนี้ก็
ไม่ไม่ใช่แล้วต่อไปนี้จะไม่ใช่อีกต่อไป
เออ
นี่เขาบอกผมเลยนะฟอสฟอสกองเนี้ยเล่นพี่ไบร์ทด้วยเอ้ย
เฮ้ย
เอา
เล่นพี่เก๋
หลุดหลุดหลุด
เอา
เอาแล้ว
เอา
เอาแล้ว
หลุดหลุด
เฮ้ยนี่ความในใจนะเนี่ย
เออ
อะไรความในใจวะเนี่ยความใน
หลุดหลุดหลุด
ความในใจนะเนี่ย
ใจวะเนี่ย
ไม่บุ๊กบอกเล่นเล่นพี่เก๋เลยเป็นลุมเรื่องนี้ลุมลุมลุม
เออ
บุ๊กบอกลุมเรื่องนี้ลุม
ไม่เพราะมีมาร์คด้วยมีมาร์คมีพร้อมคิดดู
อ่
เออ
พี่ม่อน
า
เออเออเอเนจีอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย โห
ทุกตัวแม่งธาตุไฟหมดเลย
ใช่บุ๊กกลัวว่าถ้าบุ๊กจะเป็นตัวโดนบุ๊กจะอยู่ไม่ได้
เออ เออ
บุ๊กก็เลยต้อง
ไอ้มอม
โน้มน้าวคนอื่นก่อน
ไอ้พร้อมไอ้มาร์คไอ้ม่อนอีกโอ้โห
อู้
เออ
เรื่องนี้มัน
รวมแต่ละคน
ไอ้ม่อนนี่อินกว่าผมอีกนะเดินมาบอก
อ่า
ฟอสเรื่องเนี้ย
ไม่ถอนตัวทันไหมลูกเราไปบอก
ไม่ไบร์ทไม่เท่าไหร่หน้าเกสเนี่ยพูดมาทำไม
ผมผมเริ่มกังวลแล้วว่าอนาคตในชีวิตกองผมจะเป็นยังไง
เออ
เออ
แล้วเด็กเด็กเด็กมันคึกเด็กมันคึก
อ่ะแล้วพี่ พี่บุ๊กบอกอะไรไปคะ
พี่บุ๊กอยากจะเอออยากให้ใครเป็นเป็นไอดอลในค่ายหรือว่าคุณเดินตามคนไหนยังไง
เออ เดินตามคนไหนใช่ไหมครับเด็ก จี เอ็ม เอ็ม ที วี แปลก ทุกคนครับ
อืม
ใช่แค่นั้นเลย ใช่
คือไม่ไม่ไอ้นี่ใครได้เลย
ใช่คือทุกคนต้องแปลกใครที่เข้ามาใหม่ต้องแปลกก่อนเลย เป็นเป็นแบบว่าเขาเรียกซึมซับกันไป
อืม
พี่เกส
โอ้ผมผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะมากนะครับแต่ว่า ไบร์ทไบร์ทไบร์ทเรา เราก็เติบโตมาแล้วนะ การจะเดินตามใครพี่ว่าไบร์ทเลือกเองได้
เออ
แต่
อย่าเตือนตามพี่
อย่าเดินตามใครอ่ะ ไม่พูด แต่ว่าพี่ว่าน่าจะมีแล้วแหละว่าอย่าเดินตามอันนี้เลยนะมันไม่ได้แบบสักเท่าดีสักเท่าไหร่นะครับเราเลือกเอาเองแล้วกันไบร์ท <laughs> มันให้มันมี
ได้เลยครับ
มันมีให้เห็นอยู่แล้วไบร์ทไบร์ทไบร์ทเลือกดีๆ
ใช่
โอเคค่ะ
อ่าพี่ไบร์ทฟังเดี๋ยวฝากตัวค่ะ
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมจะไม่เป็นตัวโดนครับ
อ่ะ
ผม
เห็นปะเริ่มแล้ว
เริ่มละ
อ่า
เริ่มแล้ว
อ่า
พูดละ
เขาบอกเขาบอกเธอค่ะบุ๊กว่าเขาไม่เป็นตัวโดน
บุ๊กก็ไม่เป็นเหมือนกัน ตัวโดน
ต้องมีเรื่องเนี้ย
เออ
มีคนรับจบครับ
ปวดหัวมากเลยโอเคค่ะขอบคุณ
โอเค insert จ้า
โอเคครับ เป็นไงไหม
นะคะตรงกลางนะคะ
ครับรบกวนตรงกลางครับ คนอันนี้นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ